ສະບາຍດີ ມາຮອດແລ້ວ ผาเมือง ผาเมือง เป็นผาที่สูงเติบได้ เป็นผาที่สูงเติบ ผาเมืองนี่ก็มีประวัติหลายอย่างได้ เป็นทางบ้อนลีเซิกสมัยสงคราม แล้วก็มีนิทานเล่ามากก็เป็นถ้ำนางผมหอมได้ เป็นถ้ำนางผมหอม ตอนนี้เฮาก็มาฮอดถ้ำแล้ว ถ้ำอันนี้ก็มีน้ำลอดพื้นเลย สมัยแต่กี้ตอนยังบ่ท่านเป็นไห้เป็นหน้ายังเป็นป้าเป็นยังเป็นป้าเป็นดงอยู่นี่ คือสิเมนน้ำน้ำไหลผ้าเลยทำมันเป็นหู้ของน้ำเป็นหู้ของน้ำไหลผ้าสมัยแต่กี้เป็นถ้ำสูงขึ้นไปได้ เห็นลงมาพื้นเทิง
เห็นนั่นแหละ
เป็นถ้ำโอ้น้ำลอดพื้นเลย เป็นหูเป็นห้วยนะสมัยตะกี้น่าจะเป็นเป็นห้วยนี่ก็เป็นอันนะรูปปั้นจำลองรูปปั้นจำลองนั่งผมหอมเพิ่นกำลังสระผมอยู่ท้าน้ำอยู่ท้าน้ำเป็นรูปปั้นจำลองสบายดีไหม ประจำอยู่นี่ผู้เดียวมั้งเนี่ย
อืม
โอ้
อ่าผู้เดียว
อันลองเล่านิทานสู่เฮาฟังเลยเด้อเรื่องนางผมหอม กกปลายสายเหตุของนางผมหอมหั่นนะนิทาน
นางผมหอมนี่ว่ากุกป่ายสายเหตุสะแม่น มีไม่เท่านึงทุก ไปหาคุดมัน
โอ้
ไปหาคุดมันแล้วยากกินน้ำไปซอกกินน้ำไปแล้วไม่เห็นหอยช้าง แล้วมีน้ำยิงขึ้น
โอ
หอยช้างหอยนึงหอ้ยงัวหอยนึง อันยิงขึ้นนะเราไป้กอบกินมืด
โอ
กินแล้วหลังจากกินน้ำมันเนี่ยเมื่อเราตั้งท้อง
กินน้ำห้อยโง่กับห้อยสางหั่นนะ
อืม
โอ้แล้วพอดีตั้งท้องเลย
โอ้ตั้งทองตั้งทองเยอะขึ้นมาออกมา
โอ
ออกมาแล้วก็ไป้ดิ้นแล้วชุมนี่นะ
ซุมลูกสาวนะบ่
อันเออทางอันลูกช้างหันกับลูกงัวหันน่ะ
โอ
แล้วไป้ดิ้น ไปดิ้นน้ำมูมูโบดิ้นน้ำโอ้ พระเจ้าเชื่อลูกช้าง โบมาดิ้นน้ำกูใครกูโบเฮอิน เครียดแต่ก็เมื่อไปอินน้ำผู้มือเพิ่นก็เว้านั่นนั่นอินน้ำผู้นั้นเพิ่นก็เว้านั่นนั่น เรา บ้าพอกูนี่อยู่ก็เด้อน้ำ นางผมหอม
โอ้
น้ำเจ้าหาพ่อก็มาพอพ่ออยู่นี่
โอ
มาพอพ่ออยู่นี่เดี๋ยวก็
้
อันพ่อหันก็ลงสร้างหันก็มุบลง มุบลงว่า เอาแค่แม่นลูกพ่อละไต่งวงไต่งาพ่อนี่บุตกละแม่นลูกพ่อ คันว่าพวกลูกไต่ ไอ้เดือตกเราบ่แม่นลูกพ่อ นางผมหอมนี่ไต่ขึ้นไต่ลงบ่ตก
เออ
อันลูกงัวหันไต่หอบเดียวตกเบก กระสางค่า
เออ
แล้วเอาแต่นางผมหอมนี่ไว้ แล้วเพิ่นเอาไว้นี่ เอาไว้นี่แล้วเพิ่นก็ออกไปซอกเงินซอกคำมาเรียงนางผมหอมนี่แหละนางผมหอมแล้วก็ผัวมาเชื่องไปนี่บัดนี้เพิ่นกลับมา
โอ้นางผมหอมรักเอาโผก้อนพอ
เออเออแล้วเอาผัวพ่อหันโมหู
เออ พอบ่ฮู้มัน
เออ พอกลับมาแล้วพ่อเราว่า
เออ
เอิ้นเอิ้นเฮือนางผมหอมมัน นางผมหอมเมื่อยว่าสัน ย่อนแข้งลงมาเฮ้อพ่อมาย่อนผมลงมาเฮ้อพ่อจูบพ่อจูบแล้วพ่อจี เลิกลาไป
เออ
เออ พ่อหันสั่งหันนะ
พร
อืม
ห้องเซอร์นะบ่เออ
เออหองสื่อก็บ่ลงบ่ลงในยานเพิ่นมา
เพิ่นอยู่เทิงเพิ่นบ่
เออ
เออ
อันอยู่บ่อนเพิ่นหันน่ะอยู่หันเด้พอสั่งตายอยู่หันเด้เออ
อยู่ซิเลย อยู่นี่บ่ เออเฮาไปได้บ่อยู่นี่
ไปทางนี้
เออ
เดี๋ยว เอิ้นลงมาบ่มาแล้วก็เสียเจอว่าลูกมีรักเจอพ่อแล้วก็เครียดแล้วก็กั้นเจอตายอยู่หัน
โอ
อยู่หันดิเพิ่นก่อกำแพงอ้อมไปดิลูก
้
แม่นสร้างทางทอน
เออ
แม่นเพิ่นบ่ได้แป้งได้ปัว บ่อนเดือทั้งหมด แต่ว่านางผมหอมนี่แม่น
เออ
ก็เจ้าตัดเอาหัวอันนี้ ไปดะเดี๋ยวเพิ่นมาสึกมือ
เออโอ้ตะกี้เด้อบ่เป็นโอ้
ได้สึกหัว เออ อันนางผมหอมมันนะ เพราะสางนี่แม่นเพิ่นบ่ได้เป๊ะ เพิ่นมาบวชนะเดี๋ยวนั้นเป็นครูเป็นเป็นดินถม
เออ
เพิ่นมาคูดเอารถแต่รถไถนานี่แหละ ขุดออกไปที่
เออ
แล้วมันโผล่ ขุดออกแปะแล้วเพิ่นก็มาทูมาฮุกมาสู้มาอันนั้นออก
โอ้
เป็นมุมสร้างนอนโคโลอยู่หั่น
เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งก่อน
เออไปเบิ่งไปเบิ่ง
<laughs> ขอบใจหลายๆแม่
จับไปเบิ่ง
ไม่รู้ว่าเดี๋ยว
ตอนนี้เฮาก็ได้มาเข้าถ้ำเข้าถ้ำ เป็นถ้ำหินเป็นสันงามงาม หินเป็นสันงามงาม
เอาสูงหวานเลยจ้ะ บาดอดเลย
โอ้งามอะไรหินเป็นสันนี้นะ
ถูกไม้นี่นะ
อันนี้แม่นพอนางผมหอมพอสางพอสางนางผมหอม
นะ ได้สิเป็นหยัง
เป็นรูปสางเลย
งานถูไปถูมา
ที่ยามไปเบื้องบ้อนนั่น พอนางผมหอมอยู่อาศัยอยู่แต่เก้าไปติดตามมันได้
โอ้ลูกสาวห้ามลูกสาวบ่ให้เล่นเบาบ่ให้หยังถึงขี้งาขี้หยังเลย พ่อเราอยู่นี่
โอ้เพิ่นโหงโหงลูกสาวบ่
บัดนี้ เออบัดนี้พ่อเราเสียใจหลายลูกสาวตายลูกสาวลักเอาผู้บ่าวขึ้นไปสั้นจังเลยทำคนเดียวจังเลย
โอ้ ลูกสาวเพิ่นละรักหน้าผมหอมนะบ่
เออแล้วไอ้ให้แล้วก็จะที่ยันน้ำมันนี่เนี่ยไปล้มตายอยู่คนนี้ว่าสิซะ
โอ้
อันนี้ทานเพิ่นน่ะนะ
เพิ่นใจหายแห้งแล้ว
เออ
เทียบยันมักหินมักอันนี้
เออ ลูกสาวเราเอาผู้บ่าวขึ้นไปรีอยู่เรื่องพุทธถ้ำเลยเดี๋ยว้สิพาขึ้นไปจะว่าไปเบิ่งให้มันจบวันละไปพร้อมกัน
โอ
เออเอาเอา
เออ
ใกล้ค่อยนำไป
ไปน้ำโฮโฮด้วยเลย โอ้งามงามงามในเขตนี้ก็งามเลย โอ้ตัวนี้เป็นถ้ำพอเพิ่นเนาะ ถ้ำพอสางถ้ำพอสางนั่นผมหอม
มีบอลจ้างมาโยนกินละเตาอย่างนี้
บ่อนนี้ว่าบ่อนปอคือ
ก็ไม่อย่างคันเคยมาถูกทำบุรีนี่บอลสี่บอล
เออตั้งอยู่
บอลจ้างนอนนิ่มหาพี่ก็ได้เข้าไปดูเก่งนี่เข้าไปไหนเรื่องมาพอคนเข้าไปเลยหัวมาเลยนะใส่เข้าไปเลย
โอ้บ่อนเพิ่นลิ้นบ่อนเพิ่นเฟ้อเวลาขั้นหลังขั้นไหนแล้วมาสี่
เออแม่ละบอลเพิ่นเพิ่นคันหลังคันอย่างนี้แหละนี่นะ
มาสี่ซะนี่เนาะ
เออก็สี่ใส่นี่นี่เห็นป่ะผู้เฒ่าผู้เฒ่าดอกว่าข่อยก็เว้าต่อข่อยก็เฒ่าเติมแล้ว
<laughs> เราเราต่อต่อกัน
เราจะต่อกันอันนี้บอลพ่อน้ำผมหอมคนหลังจากไปกินแล้วคนมาพักผ่อนนอนให้บอล
เออ นอนเย็นนอนอันนั้นเดี๋ยวนี้เลย
เออ
เอาเข้านี่ก็ได้เนาะ
เออเอาไปฮัน
เรียกว่าคนเข้าไปเลย
โอ้
อันนี้มัน
บ่เข้าเลย <laughs>
จงไว้แต่เป็นหูเป็นหางประวัติศาสตร์แต่เก่า
มาเลยเอาไว้เลย
พอให้ลูกให้หลานได้เบิ่งเนาะ
เฮ้ยคนกี่คน
เลยแม่นเลย
ให้เพิ่นว่าแล้วก็คือสิแม่นให้แหล้วแต่คนรุ่นเก่าคนยุคใหม่สมัยใหม่นี่ก็ก็จะนำเชื่อผมเบ้าไว้อย่างเงี้ยเป็นที่มาอันการบินของอันนั้นนี่มันสมัยศัตรู
ตอนเกิดเซิร์กเมื่อกี้นี้นี่บ่
ตอนก็เชิกบุญกี้นี่มันทหารมารีอยู่นี่เวียดมารีอยู่นี่ประมาณสองสองสองพัน
โถโอ้
แล้วศัตรูมารีแหละเวียดตี
โอ
ตีเวียดยืด้ได้มันพ่ายแพ้อย่างนี้ตรงสั้นแล้วเป็นนี่เนี่ยนี่นะมันผู้ผู้ขึ้นสลออกไปเลยก็มีแล้วมาทับมาต่อยมันจังเสียเสียหัวฟางอันที่มันย้อยลงมานี่นะมันมีความผิดพลาดอืม
แล้วก็เทศนี้ก็ห่มเย็นดีห่มเย็นดี
อืมแม่นแม่น
แต่ว่าซอกหาตัวท่าสุบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> แต่กี้คือสิหลายเนาะตัวท่า
โอ้โห เออค่อนข้างมีนะแต่ก่อนได้
โอ
เดี๋ยวนี้ก็บ่มีแล้วเบิ่งหน้าเพราะว่าหอยเนี่ยมันเป็นหอยของสร้างนะยับไปย่านเหนือนี่มันยังสิมีอยู่แล้วก็บ่บ่บ่นั่นก็คืออะไร
้ โอ้ห้อยสางไง
บ่ หอยสร้างเหยียบขี้ดินนี่บ่บ่บ่
เพิ่น เหยียบเหยียบขี้ดินไว้เลยบ่
แม่นหรือบ่
โอ
เอาย้ำแถวนี้ก็มีแถวนี้ก็มีมันสิบ่สามารถว่าสิลึกได้นะแต่ว่าธรรมดินธรรมดาธรรมดามันสิลึกอันนี้บ่ลึกยังเป็นหอยอยู่
้ โอ้
ขึ้นไปย่านเหนือขึ้นไปทางพุ่นไกลๆประมาณ
แถวแถวไฮหน้าเพิ่นบ่ฮอดบ่บ่แถว
กลายกลายเป็นสิบหลักคน
โอ
บอ้ลสร้างไปหากินพอสร้างไปหากินแล้วจังกลับมาหาพ่อนี่เด้
เออ บนพญาช้างเพิ่นไปหาอยู่หากินเนาะ
แม่น พญาสร้างไปหาอยู่หากินที่บ้านแล้วมันตอนนั้นนะนางผมหอมนี่ได้ฝากสาร อ่าไปฮอดแล้วเลยมันมีมีผู้บ่าวขึ้นมาหานะนำขึ้นมาแล้วก็เอิ้นว่าเป็นคู่ฮักคู่แฟนมาเลยย่านพ่อทำร้าย
เออ
แล้วเอาผู้บ่าวขึ้นไปไว้เทิงพุ่นว่าซั่นซะใจสู้ไปไว้เทิงพุ่น
บ่บ่เฮอพอฮู้จักเนาะ
บ่อยบ่ฮู้จัก
เอาขึ้นไปเทิงพอขึ้นบ่ได้เนาะ
เออพอขึ้นบ่ได้
พอมาเป็นสางลูกเป็นคน
เออเออแล้วจึงลงมา หลังจากว่าพ่อไปหากินเจ้าเอาเอาสายสู้ลงมาจะก็ส่งลงไป ทั้งว่าไปอันอันน่ะเลือใจว่าลูกขนาบ่บ่ฟังความดดจังว่าปลดปลดอันน่ะกระดิ่งนะ
เออ เออ
จังว่าไปวางใส่ปากน้ำกระดิ่งนี่เลยวางไว้
โอ
ให้ให้เอิ้นว่าน้ำกระดิ่งนี่
้ น้ำกระดิ่งน้ำกระดิ่งนี่กระลิ่งสางเนาะ
เออ กระดิ่งสร้างอันนี้ที่มานะ
โอ้กระลิ่งสางของพญาสางของนางผมหอมนี่
กระดิ่งสร้างพ่อ พญาสร้าง อืมพญาสร้างเผือก
โอ้
พ่อของนางผมหอมแต่ว่าปลดแต่กระดิ่งไว้แล้วล่ะประวัติที่มาเลยมันลงตามลงน้ำแล้วเป็นนาค
เออ
เป็นพญานาคที่ว่าหัวเป็นสร้างห่างเป็นนาคนะยังมีอยู่พระบาทพ้นสันเดียวมันยังเห็นเลยเออเอ้อนั่นแหละอันนั้นเป็น
โอ้ นี่โอ โหเป็นสางหางเป็นหน้า
ที่มาของพ่อ และจงแต่หัวไว้ให้ลูกเบิ่งอืมนะมันที่มานี่ที่มาตามนี้
เด้อจะอาศัยหลายเด้ออืมค่อยๆเด้อ
ไม่ดูแว่งดีนะแต่มันบุรุษ
โย โอ้คัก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 อืมไปบ่เคยเห็นกับคนมาอยู่เนาะ
เป็นเป็นตะมาเบิ่งอยู่นะ
เออเป็นแต่ไม้เบิ่งอยู่
โอ้งามหลายงามหลาย
ไปแก่เลยกับมีกันได้พ่อบุญ
โอ้
ของที่ทำใช่
ไอ้จั่วน่ะบัดเพื่อซิกเอาไปเขาน้อยสิพาไปเบิ่งถ้ำนางนอนแห้งคักแห้งงามถ้ำนางนอนอ่ะอันนี้นางผมหอมไปถ้ำนางนอนแล้วแต่ว่าซิกคนจะได้ไปได้บ่ซิกเขาบ่ให้เข้าอ้อมไปก็ไปหาเม็ดออกตู้นั้นอยู่หั่น
ห้อยห้อยงาก้างไง
หืม
ห้อยงาก้าง
โอ้ใจให้เด้ชอบหาลูก
ไม่ไม่ต่ำตึ้งเนาะ
ใจให้ชอบหาลูกเอาเตเวียดไปแล้วเว้ย
ตะกี้เพิ่นรอดได้เสยเนาะอยู่นี่
งาก้างถูกเมียมัน
นี่ก็เป็นเป็นเรื่องเรื่องของมันถูกแล้ว
อยู่ห้อง เดี๋ยวว่าถูกเดี๋ยวเป็นห้องนี่เป็นสุกอะไรเป็นฐานเป็นฐานฐานสั้นเนาะ
ก็น่าอัศจรรย์เนาะ
แม่น
อันว่าบ่
คันว่าน้ำเซาะมันสิเป็นแนวนี้
เดี๋ยวเพิ่นเอาไปด้านหน้า
น้ำมันมา
เนาะ
เพราะว่าแต่ก่อนน้ำหอม
นี่บ่น้ำบ่นอน
อืมแน่
นี่ น้ำหอมน้ำบ่อนคน น้ำข้างเดียวเลยนี่
เพิ่นได้ใต้ไฟเสื้อหลายบ้อนนะเพิ่นได้ใต้ไฟเสื้อ
ไปไปหมดแล้ว
เฮ้อเฮ้อมันเห็นหุงครับเนาะ
เออนี่แม่นบ่อน
โอ้
บ่อนเสา
สูงครับไอ้เหรียญบ่อนนี้นะงามงามกว่าหมู่มันเลยอยู่ในถ้ำนี่
ขึ้นได้
มีแต่แยกมีแต่แยกห้าบ่
โอ้หลายแยกเลย ขึ้นจากหันจะอยู่เทิงพุทธแบบนี้บ่อนที่ว่านั่นบอกว่าขึ้นทางนอกขึ้นอีก
โอ้ซ่อนเลย
ที่นี่มันจะมีลมรวมอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืนเลย
หนึ่งทิศสองทิศสามทิศสี่ทิศ
ทีนี้เป็นบอลใหญ่
โอ้
มันเป็นความสดสวยงดงามธรรมชาติเบิ่งนอนเย็นครับ
สุดยอดสุดยอด
ทำอยู่พออยู่อย่างนี้นะครับ โอ้ยใหญ่วะ เวลาขึ้นพุ่นแล้วจะเป็นบอลอะไรขึ้นไปทางพุ่นละ
เลยเลย
อ่า พ่อเอาขึ้นหรอกไม่พอ
พ่อ ขึ้นบ่ไหวแล้ววะ เมื่อยขึ้น
ขึ้นบ่ไหวแล้ว ขึ้นไปรถไปทางพุ่น นี่มาเดี๋ยวผมมีเอากล้องมาใส่ตรงนี้โอ้คักเลยนี่ บอลนั่ง
เดี๋ยวสิผ้าขึ้นไปเบื้องทางเทิงเป็นแล้วเลิกกาติดตามไปแล้วกันเด้อสิผ้าขึ้นไปเบื้องทางเทิง โอ้งามอันนี้บ่นี้งามงาม เป็นมหิน
ก็แล้วจบลงมาจากค่ายแถวนี้อีกเหรอ
เขาดูเขตนั่นเลย กับด้ามอยู่ในทางไปเบิ้งได้บ้าง ค่อยทาง
ทางขึ้น
มาแล้วเขามาประชุมอยู่นี่
ว้าว
เจ้าเมืองโซ่เขาซุ่มใส่กระบอกเพิ่งอยู่เรื่องนี้บักหลายๆได้เพิ่งอยู่นี่นะ
โอ
ตะกี้น่ะ
้
สมัยสิบปีเก้าปีหลังนะ
จำเลย
สิบเก้าปีหลังค่อยมาเฮ็ดทางเส้นนี้ดิ
โอ้ย อยู่เป็นไรจะได้
มาขับรถเส้นนี้มาเฮ็ดทาง
ยังยัง
ตั้งแต่ ที่บ้านไปนี่แล้วบ่มีทางนะ นี่มันเส้นไปทางเมืองบ่นะหัก ทางเอาไปมื้อนี้บ่มี ตอนนี้พ่ออุ่นนั่นขี่เหือ
ตอนนี้เฮากำลังสิปีนขึ้นไปเบิ่งบ่อนชมวิวชมวิว ทางยะเติบได้บ่อนปีนขึ้น เออบ่ยบ โอ้เพลินมาเที่ยวเมืองกัน เมืองบอลิคัน อย่าลืมบ้านผาเมืองเด้อ บ้านผาเมือง เพลินมาเที่ยวแขวงบริคำไส้ฮะนะ แขวงบริคำไส้ เออ มาปีนผาเมืองมาปีนผาเมือง โอ้เตอ พุ่นนะ อยู่หลุมพุ่นเลย อึบอึบ ปีนผาเมืองปีนผาเมือง โอ้ ปูน บอนเฮาขึ้นมาอยู่ปูน
แต่มันหลายเกิน เกิด หน้าที่มันย้ายเลยบอก เดี๋ยวน้ำ
โอ้
ต้มกินเป็นยา
โอ้มาฮอดจุดนี้พัด บ่อนปีนบ่ได้บ่มีบ่อนปีน
พระเจ้ามา
มีหู้มีหู้เข้าบัดนี้
นี่ละบูชา
มีหู้เข้า
บอกที่เทียนโอบลงแล้วเป็น
เด้ หู้เข้านี่ <laughs> ลอดเข้านี่แล้วนี่ ลอดเข้านี่
โอ้มีคนมาหลักเอาเลย
เฮ้ย สิลอดก่อนเด้อ
ทุกคนจะโดน
โอ้ย ลอด ลอดหูนี่หน่อยมา โอ้ปุ๊บโทษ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 มือเบื้องหนึ่งพัดจับกล้องมือเบื้องหนึ่งพัด ยันตก โอ้ในที่สุดก็ลอดเข้ามาได้ โอ้ ปอต้องเป็นหินน้ำนอ เป็นหินน้ำนองามงามงาม
ตอนนี้เขาน้อยแล้วว่าคือออกแบบแผนอย่างนี้ เอาสลิงมาจับสินี้ ขึ้นมาห้อเราบัดกินลงเราขี่ลงผู้นึงหาที่
เบิ่งวิวอยู่ปุ๊งามงามงาม
ลงไปเอ็ดหนองซาที่คุณโยนที่คุณเต่า มีแห้งยาว หนองซาที่คุณให้นาหนึ่งรถ
โอ้
ลูกมา ลูกมาในลมพัด
งามงามงาม
เออมาว่าเรา เอาผู้บ่าวผู้สาวก็อยากขึ้นคู่นึงแล้วชุกซะที่อ้าวเต่าหมุนเลยนะ
แผนการไหมบ่แผนการไหม
เออแบ่งกันไหม นะเอาห้าสิบพันบาทนี่เอาอ่ะ
เฮ็ด เฮ็ดสลิงละเฮ็ดสลิงไหลน้ำ
เออ
โอ้ ในที่สุดก็ปีนขึ้นมาได้ ปีนขึ้นมาได้ เมยเมยสมโคนได้
นั่งสมาธิได้หรอ
เบิ่งอาญาเพิ่นนั่งสมาธิปีนขึ้นมาเมยเติบบ่ญา
หมดเจ้า
ไงอยู่
ไล่คนเสียส่งอันนั้นว่าเอา
เด็ด
ตาไปที่ มาแล้วไปไปห้อนมัน ที่ลาลุงห้อนเลยน้อย
เมื่อไหร่ บ่เห็นขั้นใดเมื่อวานนี่ บนขึ้นไปฮอดเครื่องแล้ว ว่า
อ้าวสวยเลยไทยเนาะ
ว่ากันว่า
เพราะก็ถือไปสายไปก็อีพาจะลุยอยู่สักคืนหนึ่ง
โอ้ย มา
ไม่ก็ยังบ่
ดีที่
โอ้อากาศเย็นดี สำหรับคลิปนี้ขอจบสนิทก่อนเด้อขอขอบเจอหลาย ๆ ที่ส้มแต่ต้นจนจบ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อ ขอขอบเจอ